ตัวไฮ
ทั้งตีพี่
ได้สโนยังมอส
สามตัวไฮระวัง
ได้แล้วพี่ได้แล้วครับ
เฮ้ยมีสองตี้พี่ สองตี้สู้กัน
โอ้โหสองตีจ้า
ใช่อยู่ตรงนี้อีกนะพี่ตี
ตรงนี้สองตีนะระวัง
ไหนอยู่ไหน
ไฮไฮด้านซ้ายตีหนึ่ง
บนมีนะพี่ตี
ฮะ
เสร็จแล้วพี่
ลานฮอลานฮอลานฮอมีนะพี่ข้างบน
ระวังหัวระวังหัว
เอาโดนโดนโดน
อ่ะโจ๊ก
อ๋อเขาเขาเขาอ้อมไปนู่นเขาอ้อมไปนู่นพี่นู่นนู่น
โจ๊ก
นู่นนู่นจุดแดงนู่น
เฮียตัวนี้ก่อน มี self healing ใช่ไหม
โอ้ยพี่มีทนายส่องผม
อ๋อข้างหลังข้างหลัง
นู่น ตรงฝั่งไอ้นั่นใช้ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เห็นแล้ว
มีส่องมาทนาย อ่าพวกชอบแจม
อยู่อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่
ตีหนึ่งตี ที เอส เค
ยิงอยู่
ซ้อนมอสก่อนพี่ ซ้อนมอสซ้อนตี
เห็นแต่ปืนนะไม่ไม่รู้บอทหรือคน
เออเขาเขาวิ่งไปหลังนึง พี่หาลูกกระสุนก่อนพี่ยิงจนลูกกระสุน
ตัวนะพี่
ไม่ต้องออกมาก็ได้วงบีบนี่หว่า วงบีบแล้วก็เราต้องวิ่งเข้ามา
ใช่ใช่รอรับตรงนั้นน่ะ
อ้าวขับออกเลย ไอ้เหี้ยขับออกเลย ขับออกไปแล้วตรงตีข้างหลังนั่นน่ะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางนะพี่ เดี๋ยวเขาจะอ้อมมา
พี่ฮอ
ไม่มาหรอกเขาจะมาเก็บเพื่อนเก็บไม่ได้เพื่อนอยู่ข้างบน
ตอนนี้พี่ไม่มี air strike แล้วนะ
น่าจะเหลือแต่ที่ไอ้นั่นนะ
ที เอส เค นั่นน่ะ
มาอยู่
ทำอะไร
ไหลเขาอะ
นอนหมอบเนี่ย
นี่อย่าพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟยิงแล้วแตกไปหนึ่งแล้ว
ไอ้นี่ตัวอลิซาเบธ
ไม่ต้องห่วงแล้ว
ยังคานอยู่
ตายตายเกิดไม่ได้ ตายเกิดไม่ได้แล้ว
ระวังเขาไม่ชุบตัวเองนะพี่
ชุบตัวเองไม่ได้
เขาซ้ำไปแล้ว
มัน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 ขึ้นแดงแล้ว มันขึ้นแดงวง
ไม่ไม่ไอ้ที่เป็นหลอดอะพี่
อ๋อ
เดี๋ยว healing
เฮ้ยมันบั๊กอะไรพวกเนี่ย
พี่ก๊อฟยิงพี่ก๊อฟเขายิงตายไปแล้ว
มันตายไปเลย
อยู่ข้างล่างเปล่า ที่ ที เอส เค อยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่อยู่นี่นี่
เสียงอยู่ซ้ายพี่
มัน
ไม่ตก มันตกพร้อม
ระวังระวัง air strike ด้วย
แฮกละ
เอาออกเลยกู
ออกมาออกมาออกมาโดนแอร์สโดนโอ้โดน airstrike เต็มเต็มเอาล่วงหนึ่งแล้วล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งก่อแตกอีกหนึ่ง
ตาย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 
อยู่นี่อยู่หน้า
อยู่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามอส
เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วลงไปข้างล่างแล้ว
แล้วหมดเลยไม่เหลือหรือใหญ่ๆของก่อนได้ไหม
ยัดแม่งเลย
ของ
<laughs> airstrike โดนเต็มเต็ม
พี่
เก็บ airdrop ทำไมพี่เฮ้ยแก airdrop ข้างหน้าหายพี่
เฮ้ยเฮ้ยการดอกหน้าหาย
ข้างหน้าหายแล้ว
มีคนโฮไบมา
โอ้ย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 เหี้ยเพื่อน
โอ้โห
เพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามา
ตายมาเป็น มาเป็นซากตรงนี้เลย
ครับผมครับผมครับ
เขาเขาแจ้งตำแหน่งเพื่อนแล้วเขาแจ้งตำแหน่งเพื่อนแล้วขับรถมาแล้ว
เขาวอแล้วเขาวอแล้ว
เจอสองพี่แฮกเจอสอง
โอ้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 เหี้ยเมาขา
อยู่ข้างล่างนี่ตัวพี่น่าจะบอท
แน่ใจอะ
ตั้งลำ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอยู่นี่ อุ้ยสไน
เขาจอดนะเขาจอดหน้าผมนะ
อืมอืม
มามามาซ้อมผมหน่อย
ตอนละ
เอาดิเอาดิเอาดิ snipe เอาดิเอาดิ ผมไล่ไปแล้วพี่ snipe ไล่แล้ว
เอาละพี่ตี
เฮ้ยแม่งใช้ไม่ได้
อู้
รีบทุบพี่น็อก
ปีน
เดี๋ยวพี่
ไปสองแล้วเดี๋ยวอีกตีหนึ่งมา วงกำลังบีบด้วย
มาแล้วพี่
ชิบหายแล้ว
ของเขาของเข้าของเข้า
มี self healing
พี่มาเดี๋ยวผมแฮกให้
กำลังไปกำลังไป
แฮกเจอสองตัวพี่ก๊อฟ ผมแฮกละ
โอ้โห เห็นได้ยังไงวะ
ระวังระวังพี่ก๊อฟ
ดาว
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังออฟฟิศอีกตัวหนึ่ง
ลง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 
กูมาอะไรของกู
ผมไปไหนเก็บของให้ ไม่ต้องห่วงพี่
เก็บเลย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  พี่ต้องเอาโหลดลูกนี้นะลูกนี้นี่ก็ใกล้ใกล้ใกล้ๆก็ได้มันลงสองลูก เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงรถไบค์ลา
ข้างล่าง เสียงดังจัง
ผมไปเอาโหลดหน่อยแล้วกัน จะไปเอาโหลดตรงนั้นเหรอ ระวังตี้ทีเอสนะ
เออครับ
ผมยังไม่มีปืนโหลดเลย
อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่นิ่งๆสิแตกเลย คนเดียว
หัว
เอาไงให้ผมไปเก็บโหลดลูกข้างหน้าไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยวมาพี่เก็บโหลด
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลยพี่เก็บเลย
นี่ในฮอขยับอีโก้นะ
<laughs> ไม่เจอพี่
อ๋อเขามีไอยูซี่แดงพี่
น่าจะเยอะ
เล่นอูซี่
ทำไมเขาไปเอายูซี่แดงมาจากไหนอะ
อ้าว
จากโหลดแน่เลย
ซื้อตรงอันนี้ไงพี่ซื้อตรงอัปเกรดไง
เผื่อ airdrop มาอีก
โอ้โอ้โอ้
ใจเย็นใจเย็นพี่
โอ้โหรถ
เอาเต็ง
นี่ไงนี่ไงมีรถมาเก็บเพื่อน
โอไบพี่
อืม
นี่อ่ะเอา
อู้
แตกแตกแตก
อุ้ยโดนตัวเองด้วย เอาตายอีกหนึ่ง ไปชูพี่ก๊อฟหน่อยชูพี่ก๊อฟหน่อย
ลงไปพี่
เราก็กำลังหมุนรถกลับไป
พี่โดน airstrike ตัวเอง
ว่าเอาอะไรลูก
อันนี้ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่ ยังไม่ตายนะพี่ยังคานอยู่พี่
อืมคงต้องลงมาแหละ
น่าจะมีตายเกิดมั้ง
เขามีตายเกิด
ไหน
มีตายเกิดไงเขาถึงกล้าเล่นไง
ไม่เขามีเขามีตายเกิดหรือเปล่า
ไหน
ลองยิงแบบไม่เล็งยิงเลย
วง
ใส่ปืนให้หมดแล้วยิงแบบไม่เล็ง ยิงไปตรงไปข้างหน้า
ยิงอยู่ข้างในวงเลยพี่
อืมอยู่ตรงบ้าน
ค้างเลย
อ๋อนิ่งกิฟ นิ่งกิฟ
กดค้าง
เฮ้ย
ค้าง
บอดแท้สไน
ไม่ขยับ
เออตรงยิงใช่ไหม
บอดแท้สไนระวังด้วย
คนคนคนอันนั้นคน อยู่ตรงบ้านนี้สองตัวคน
โยนทิ้งเลยโยนทิ้งเลย
เอาเยี่ยมหมาแล้วควันด้วยพี่พี่ก๊อฟพี่ช่วยผมด้วย
เองเอาแม็กเองเอาแม็กทองมาให้พี่ด้วยดิ
มาพี่
ฮะ
นี่ในข้างหลัง
ลองเข้าไปนะ
เขาอยู่ในบ้านพี่เขาอยู่ในบ้าน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าพี่ก๊อฟพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เพิ่งพี่อย่าเพิ่งเดี๋ยวเขาออกมาพี่เดี๋ยวเขาออกมา
เพื่อนกำลังไปสอบ
เขาออกมาแล้วพี่เห็นไหม
ใจเย็น เฮ้ยมีนี่อะไรลูก ระยะร้อยห้าสิบเมตรยังวะ
ใครแวบๆว่าตรงนี้ ไม่เห็นใครแวบๆเลย
จอห์นวิกว่ะ
จอห์นวิก